แอตลาส โอ้ยโอ้ย นั่นไง ยานแม่ลงไปครับ เอาตัวเล็กดีกว่า ตัวใหญ่ไม่น่ารอด นี่ก็ไลค์กันไป โดดครับ จัดครับ ล่วงไปอีกคนนึง ไม่ได้ไม่ได้ โดดก่อนครับ ไม่ไหวว่ะ ช่วยหน่อยสิเพื่อน จัดการมัน Titan Slayer ครับผม โอ้โห โอเค จัดมาเลยเพื่อน โอ้โห ดู <laughs> แหม Shredder ไงทารานคู่กันมันแรงดีเว้ยเฮ้ย หลักๆก็น่าจะเพื่อนเราแหละ แต่ว่าเราได้ kill ไง <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Raven Taran Shredder กัน เฮ้ย เอาปืนเก่าๆอย่างทารานครับผมแล้วก็ Shredder ที่อัปเกรดขึ้นมาเป็น ultimate เฮ้ย แต่ว่าหลักๆเขาจะเน้นเล่นทารานไง ซึ่งทารานนะผมอยู่ที่เลเวล 12 Mark 2 damage อยู่ที่ 3,080 เท่านั้นเองแบทโทยิงที่ระยะ 350 เมตร reload 5 วินาที เป็นปืนพลังงานโคตรคลาสสิกอายุ 11 ปีเลยครับผม แล้วก็ Shredder นะครับ เป็นตัว ultimate damage จะอยู่ที่ 5,463 ครับผมยิงที่ 500 เมตร แล้วก็ reload 5 วินาที แล้วทารานครับผมเป็นอาวุธที่ผมชอบมาก และเสียงของมันก็ช่างไพเราะมากๆเลยเพื่อนๆ และนักบินที่ใช้ก็ต้องเป็นน้องเนซ่าริกครับผม เวลาเจ้าเรเว่นกระโดดเนี่ยก็จะสามารถหายตัวได้ อันนี้คือประเด็นของนักบินเลย แต่ว่าเลือดอะจะหายไป 15% แต่ว่าพรางตัว 5 วินาทีเนี้ยจะนับจากกด skill เลยเพื่อนๆ แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วหุ่นที่มี skill หายตัวครับผมจะนับ skill หายตัว 5 วินาทีเนี่ยหลังจากแตะพื้น แต่เจ้าเรเว่นที่ใช้น้องเนซักริคนนี้ครับผมนับตั้งแต่กระโดดเลย กระโดดปุ๊บนับถอยหลัง 5 วินาทีทันที บางทีถ้าเกิดโดดสูงจัดๆอะโชว์ตัวกลางอากาศ <laughs> ก็ต้องระวังให้ดีนะ skill ต่างๆก็ตามนี้เลยครับผม และโดรนที่ใช้ก็ต้องเป็นโดรนโอโปครับ เวลาเจ้าเรเว่นกระโดดก็จะมีเลือดทิปให้ 25% และเวลาลงพื้นก็จะมีโล่ให้ 150,000 ครับ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ clean ด้วย ป้องกันเอฟเฟกต์ต่างๆได้ ความเชี่ยวชาญก็ต้องเป็น Damage Dealer ครับผม ไปครับเพื่อนๆ พาเจ้าเรเว่นอีกาพญายมของเราที่ใช้ทาราน Shredder เนี่ยลงสนามกันดีกว่า มันจะเล่นเป็นไงบ้างปืนโคตรคลาสสิกเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย ว้าว เรเว่นครับผม โอ้โห <laughs> แล้วคือเรามาทีหลังเว้ย เราได้ kill ด้วย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เราต้องขอเคลียร์กระสุนก่อน โอเค มีคนมาไหม ไปแล้วเหรอ เฮ้ยตะกี้อยู่ 300 เมตรนี่ ไอตัวนี้แน่ๆเลยอะ โอเคครับ ไปครับ เฮ้ยลาวนา เน่อะไรลาวนาอะไร โดดครับ นี่ไง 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 เฮ้ย reload ว้าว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 เฉินโล โอ้โห เอาหายตัวอีก มาเรียบร้อย <laughs> ยันแม่ลงไปดิ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ triple kill ครับผม นี่ Raven เฮ้ยตัวนี้ครับอะไรวะเนี่ยเฮ้ย Ultimate Arthur oh my gosh โอ้โห นั่นนั่นนั่น Raptor โดดมา Raptor โดดมามันจะเอาเหรอเฮ้ย เฮ้ยมันถึงแล้ว บ้า เฮ้ยไอ้ทรานนี่อีกแล้วเหรอโปรวะวะ คือมันก้ำกึ่งอะความแรงความถึกของมันอะ โดดครับ โอ้โหจะถือว่าเฮ้ยทารานกับไอเซตนี้ผมว่ามาดูแบบดูดีว่ะ เอาไปครับผมเอาไปฮันแน่ฮันแน่ไอ้ลิงไอ้ลิงนะ จัดไปครับ เฮ้ยหายตัว โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไงนี่ไง เร็ว โอ้โหเสร็จละเรียบร้อยก้อนไลท์ครับผม ไม่ได้ดิเฮ้ยอาเธอร์เวอร์ว่ะ ไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วปล่อยให้เพื่อนเรารับชะตากลุ่มหุ้ย นี่เลยจัดมาดิ โอ้โหนี่ไงนี่ไง เดี๋ยวก่อนนะขอ reload ก่อนครับ ไม่ work ไม่ไหวไม่ใช่ไม่ work ไอ้นี่ไททันนั่นไงเอาตัวเล็กด้วยกัน Pathfinder ครับ โจะโจะมากครับผม2 1ครับ โดนครับไม่ได้วะ นิดเดียวนิดเดียวแหม นิดเดียวก็ไม่ได้ เฮ้ยสี่เสานั่นไงมาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไอ้บ้า คือคิดว่าเราเป็นหุ่นแบบเก่าๆไง ซะหน่อยเหอะ โดนป่ะอี แหมไอ้นี่ไอ้นี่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 เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมันจะมาเล่นเราเฮ้ยไททันอีกแล้วเหรอ ตัวอะไรวะเนี่ยโดนครับ ปักโจ๊กครับ ก็มาดีก็มาดี มาดี เฮ้ยทารานะทารานะ โอ้ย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  โดนครับ ว้าว เค โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรเนี่ยอ๋อไอตัว500เว้ย โดนครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอาดิ ไอ้นี่อย่างเดียวก็ได้ว่ะ ว้าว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  เฮ้ยเฮ้ยไอ้แน่ไม่ถึง <laughs> มาเด้มาเด้มาเด้ โอ้ ได้ป่ะ ข้างหลังเพื่อน ไม่ได้มันไม่ยิงมัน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  เออนั่นแหละนั่นแหละยิงมันเอาให้ล่วง โอเคครับผมเราต้อง เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะใช้น้ำแข็งด้วย โอเค โดดครับทาราเราเต็มแล้ว พี่คูรีเหรอ ว้าว นี่ไงนี่ไงเฮ้ยอย่าแหลกดิอย่าแหลกดิ โดดครับ จัดครับ ล่วงไปอีกคนนึงยานแม่ลงไปเลย อุ้ยโจ๊ก อีนี่ยังอยู่อีกเหรออ๋อไม่ใช่ นี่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 เอาละเอาเสาก่อนเสาก่อนเพื่อนเพื่อนเอาเสาครับ โอเคโดดครับ เฮ้ยบักโจ๊ก โอ้โห เฮ้ยลุก มาเด้ก็มาเด้เจอทารานก็มา <laughs> โอ้ย มีเลือดทิพย์มีเลือดทิพย์มีเลือดทิพย์ เฮ้ยปืนแตกว่ะเหลือแค่นี้เลือดเหลือ 36,000 บ้าบอที่สุดมันเล่นเราแน่มันเล่นเราแน่เลย ฮะฮะ โดดอีกทีครับ เอาดูวะเอาดูวะเฮ้ยมันลอยอยู่กลางอากาศอ่ะ นั่นเราก็เนี่ย 79,000 แต่นี่คือเลือดทิพย์นะ โอ้โห เสร็จกัน เลเว่นจ้าไอ้นี่เลยนะนี่เรามีเลเว่นครับป้องกันการบรายอยู่ โอ้เอากันนะไอ้ตัวนี้ก่อนครับ เอามาเอาไปก่อนเอาไปก่อนตัวนี้ครับดักครับ reload อีกโอ้โหเฮ้ยอะไรวะอะไรวะ ตัวอะไร แอสซิดครับ โดดไปครับ มาช่วยเพื่อนฝั่งนี้ เฮ้ยอะไรวะตัวอะไรวะ เฮ้ยไอ้นี่แองเกลอร์เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อย่างเยอะ โดดครับ นี่ไงนี่ไงโอ้โหไอ้โจ๊ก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  เสร็จว่าล่วงไปหนึ่งครับ โอ้โหเอาไปคนนึงเอาไปคนโดดก่อน เกือบไปไอ้นี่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 คอนดอร์เหรอ จัดมาจัดมา เฮ้ยอย่าแหลกดิ นี่ไงนี่ไงนี่ไงทารา <laughs> โอ้ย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 เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะว้าวตัวอะไรเอ่ยฮัลโหล เฮ้ยฮอกครับผมไม่เอาเอานี่ดีกว่า นี่ลาวาเจอร์ลาวาเจอร์ครับฮอกครับ ขอหายตัวก่อนไม่ไหวจิมจิมแอตลาส โอ้ยโอ้ย นั่นไง ยานแม่ลงไปครับ เอาตัวเล็กดีกว่าตัวใหญ่ไม่น่ารอดนี่ก็ไลค์กันไปเฮ้ยคนอื่นดี เลเวลเราหนีก่อนแล้วนะไปแล้วครับผมไม่ไหวแล้วว่ะ นั่นไงโอ้โหสี่ไททัน เลเว่นครับมา ว้าว นี่ไงเรเว่นเฮ้ยกิฟครับ ultimate gift ครับ เป็นไงเล่าเป็นไงเล่าตอนนะ reload แป๊บ3 2 1ครับโดดครับ โดนมาโดนมาเฮ้ยอย่าแหลกดิ โอ้ย โดนอีกทีนึงครับ ล็อกไว้ไหมล็อกไว้ไหมนี่ไงทารานเป็นไงอะเจ็บเป้าเจ็บเป้า โอ้โหยันแม่ลงไปก่อน ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้ย2 1ครับโดดครับ หูย เฮ้ยเฮ้ยแหลกอีก แน่แน่แน่โอ้โหตาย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 เร็ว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  เรียบร้อยไปทารานหู โอ้โห เยอะเชียวนะ เยอะเชียวนะจ๊ะ เรียบร้อยครับผมเชลโล่เมื่อกี้ อุ้ยหลบก่อนหลบก่อน มา โดนทีครับ รอครับรอลงพื้นแล้วก็จัดต่อเนื่องเสร็จปะเรียบร้อยไป โอ้โห ขอเสาก่อน เค มาก่อนนะเอาเสาลงไปครับเอ้ยเอายัน <laughs> เอายันแม่ลงไปแหมเอาส่งเอาเสาอะไร ดีนะมีโดนโอโปอยู่นะ เฮ้ยเมาเลอร์โอ้โห นี่ไงเจออุ้ยหม้อไฟเหรอ มีติดหม้อไฟมาด้วยเหรอโอ้ยทันโลโอ้โห อันนี้ไม่น่าใช่ของเราแล้วล่ะโอ้โหดูมันเด้งดิ โอ้ my god โอ้ my god ล็อกไว้ได้ป่ะ โดดครับ โอ้โห ไม่น่าเอาอยู่แล้วอ่ะม่อน โอ้ยโดนหม้อไฟครับ โอ้เกือบโอ้โหหม้อไฟยังอยู่ ไม่ได้ไม่ได้โดดก่อนครับไม่ไหวว่ะ ช่วยหน่อยสิเพื่อน จัดการมัน Titan Slayer ครับผมโอ้โห หายตัวกันเฟชิปจ้า ใจร้ายไอ้บ้า เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโดดครับ ไม่ไหวจริงๆครับผม ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ นี่ไงนี่ไงเฮ้ยมัน reflect ว่ะ เราจะต้องถอยออกไปก่อนครับ โอเคหลบก่อน ว้าว เฮ้ยแต่ถือว่าทีมเราโคตรโหด นั่นไง ตัวนี้สิจ้า เน่เน่เน่เอาไป Titan Slayer ครับผมว้าว โคตรดีก็ดีนะคือแบบเวลาใช้ปืนเก่าๆอย่างนี้ยิงแล้วมันดูแบบสะใจคูณ2อ่ะ แต่ว่าเพื่อนเราแหละ หลักๆก็น่าจะเพื่อนเราแหละ แต่ว่าเราได้คิวไง <laughs> แหม มันตรงนี้มันตรงนี้ อุ้ยอุ้ยมีแต่ไททันแล้วว่ะแล้วเลือดเราเหลือแค่100,000เนี่ย เราจะ ไปแย่งคิวใครได้อีก <laughs> จัดไปครับแพ้ครับ ล็อกไว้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  ทารานทารานโอ้โห ขอ reload ก่อนเอ้าจบเลย Raven Taran ว่ะเฮ้ย Raven ครับ โอ้ยอ๋อมันมีโดรนไอ้นี่เหรอ Seeker แอบครับ นี่ไงนี่ไงโอ้ จัดไปครับยานแม่ลงไป โดดครับ โอ้ยรอดรอดขอแอบก่อนนะ แหมเอาใหญ่เอาใหญ่เห็นเราเป็น Raven ตัวเล็กๆ <laughs> แต่ปืนไม่เล็กนะครับอ้าวไปแล้วโอ้ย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 ตัวนี้ครับ โดดครับ เดี๋ยวนะเราขอเคลียร์กระสุนก่อนโอเค เดี๋ยวก่อนเราแหมไม่มีเจาะโล่นะไม่คิดว่าดาบมันจะเยอะไง ไม่เป็นไรเรารอจังหวะได้รอจังหวะได้ เฮ้ยนี่ไงไอ้ดาบมันน่านักนะไม่มีใครปิดโล่ได้เลย Pathfinder ไม่มีเหรอฮะ โอเค แหมต้อง phase shift ว่ะต้อง phase shift ว่ะ มาอีกแล้วบินอีกแล้ว หู แล้วเรามันทำอะไรวะเนี่ย นั่นไง อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ แอบครับแอบครับ โอเคจัดมาเลยเพื่อน โอ้โหดู <laughs> แหม Shredder ไอ้ทารานคู่กันมันแรงดีเว้ยเฮ้ย มันเหมาะมันเหมาะ มาเพื่อระบุดีครับ จัดไป อะไรอีกวะเนี่ย ว้าว โอ้โห เอาดิเอาดิ โดนโดนโดนโอ้โหเลือดลงหวบเลย เฮ้ยตัวนี้อยู่ข้างนอกข้างในวะ เฮ้ยอยู่ข้างในครับ Raptor เหรอ โดนมา จัดไป เฮ้ยหมด reload โดดก็โดดไปสิมาลองดูครับ ต้องโดนป่ะว้าเฮ้ยปักโจ๊กบักโจ๊ก ไม่รอดอ่ะโจ๊กอ่ะฮะ ฮะ <laughs> เดี๋ยวก่อนเขาเคลียร์ศูนย์ก่อน มาเฮ้ยนี่ไททันป่ะ ไม่น่าใช่ว่ะโดดครับหายตัวบ้าบอที่สุด ล็อกไว้ก่อนเลย นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่าดิอย่าดิโอ้ย มาเฮ้ย Mauler ไม่ได้ <laughs> โอ้โห ไททันหมดเลยแล้ววะเฮ้ย Angler ครับเอาตัวเล็กก่อนแล้วกัน ใช่ป่าวะ Angler ป่ะเอาไปเอาไป เฮ้ย ยานแม่มาครับ โอ้โห ไม่ได้การแล้วจ้านี่ก็ Mauler จ้า รอครับโดนครับเพิ่มพลัง ล็อกไว้ก่อนได้ป่ะ โอ้โอโอ้โอโอ้โอไม่น่ารอดนะม่อนม่อนม่อนทำอะไร โอ้ยหลบ perfect เฮ้ยมีไฟด้วยเหรอ อุ้ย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 เพื่อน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  หลบกัน เขาเหลือ2คนเหรอ โดดครับ ปืนมันชิ่งมา กลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ยมันก็ เล่นดีตามแบบฉบับทาราน <laughs> อาจจะให้มันแรงเวอร์มากก็ไม่ได้ใช่ไหมเราเน้นความคลาสสิกเน้นความหัวร้อนเวลาศัตรูเวลาโดนคิวปุ๊บขึ้นมาโดนทารานคิว อันนี้คือความเจ็บปวดที่ผมต้องการจะสื่อให้ศัตรูเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยอาวุธเก่าๆก็สามารถคิวได้เว้ยแต่ว่าหลักๆก็อาจจะ damage มาจาก Shredder ก็ได้นะแต่ประกอบกันทั้ง Shredder ทั้งทารานผมว่ามันดูโอเคShredder ล็อกศัตรูให้อยู่เฉยๆทารานซัดแบบคลาสสิกบุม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 โอ้โห จี๊ดจ๊าดนะถ้าเกิดไม่มีปืนล็อกขาเนี่ยอาจจะใส่เป็น magnum เหรอผมว่าอาจจะทำงานได้ไม่ดีขนาดนี้ครับผมเอาจริงๆผมก็หวัง damage จาก Shredder มากกว่าทารานแหละ <laughs> ก็ทารานนะอาวุธ11 ปี tier 2ด้วย ว้าวแล้วเพื่อนๆล่ะครับตอนนี้ยังใช้ทารานอยู่หรือเปล่าอาวุธเก่าๆอายุ11 ปีเนี่ยก็มาคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ผมและเรเว่นขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย อาชาฮาชาโดดครับอุ้ยอุ้ยไม่ไม่ไม่เกาะไว้ <laughs> โอ้โห ตกน้ำเลย